วันนี้นกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ นกมาเยอะมากๆเลยค่ะ นัดมาช้าไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ในบ้านแล้วเห็นแบบ นกเยอะมากๆเลยอะค่ะ ทางนู้นนะคะ เพื่อนๆเห็นนกไหมคะ เขาไม่แน่ใจว่าเขาบินหนีหนาวหรือว่า บินยังไงนะคะ แต่ว่าเยอะเยอะมากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆ เขาจะบินกันมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ นัดเคยเห็นอยู่เช้าหนึ่งนะคะ หนาวค่ะ ตอนนี้นัดรีบมากลัวว่าจะไม่ทันนะคะ กลัวว่าจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมไม่ทันก็เลยไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตออกมานะคะ หนาวค่ะ อากาศข้างนอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 องศานะคะเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ นำภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีแสงแดดสลับกับฝนตกอะค่ะ ร่องรอยของฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะคะ อวดดอกไม้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไม่แน่ใจว่านกเขาหนีหนาวหรือว่ายังไงนะคะ ก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ ออกมาไม่ทันเมื่อสักครู่นี้ ตอนที่นัดอยู่ในบ้านเนี่ยเขาบินมาตรงนี้นะคะ แล้วพอออกมาเนี่ยเขาบินไปไกลๆแล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาไหมนะคะ แต่ว่าคงไปทางด้านนู้นแล้วค่ะ เขาบินมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ทางนี้จะเริ่มชัดเจนแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้นัดคิดว่าเขาจะบินไปทางโน้นแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม เนื่องจากว่า ฟ้าจะมืดครึ้มค่ะ ท้องฟ้าจะมืดครึ้มนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นนกไหมนะคะ บินกันเป็นฝูงเลยค่ะเพื่อนๆ จะบินกันเป็นฝูงเลยนะคะ ถ้ามีแดดเนี่ยนัดก็จะคิดว่าเขาบินมาเล่นแดดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่มีแดดค่ะ จะไม่มีแสงแดดนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาบินหนีหนาวหรือเปล่าค่ะ ทางนู้นก็จะมีนะคะ นี่หลงฝูงมาหนึ่งฝูง พาเพื่อนๆมาชมนกบินค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ประมาณสัก 8:30ค่ะเพื่อนๆ ทางนู้น นัดให้ดูทางนู้นนะคะ เยอะมากๆเลยฝูงนู้นฝูงใหญ่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้มาบินอยู่แถวแถวเนี้ยค่ะท้องฟ้าหน้าบ้านนัทตอนนี้ไปทางโน้นแล้วค่ะไปบินเล่นกันอยู่ทางโน้นแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ